สวัสดีค่ะ บ้านอาสมมังสวิรัติวันนี้นะคะ จะขอนำเสนอเมนู ไข่เจียวชะอมค่ะ มาดูวิธีการทำไข่เจียวนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นฟองเต้าหู้นะคะ ซึ่งเป็นเป็นเจนะคะ ไม่ใช่ไข่ที่คนทั่วไปทานนะคะ แต่ว่าเวลาทำออกมาแล้วเนี่ยจะเหมือนไข่เจียว รสชาติคล้ายกับไข่เจียวเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นฟองเต้าหู้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้จากบริษัทโยตานะคะ เดี๋ยวคุณนุชจะ บอกเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ ซื้อมาก็จะเป็นก้อนแช่แข็งแบบนี้นะคะ ค่อนข้างแข็ง ทีนี้เราเอามาละลายนะ เอามาแช่น้ำนะคะ ให้นิ่มๆก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟองเต้าหู้ที่แช่น้ำแล้วนะคะ เริ่มนิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มเพื่อให้นิ่มขึ้นอีกนิดนึง แล้วถึงจะเอามาทอดนะคะ เราจะใช้ชะอมนะคะ โปะหน้าไข่เจียวของเรานะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ เราก็จะใช้ผงปรุงรสนะคะ เห็ดหอมนะฟ้าไทย อันนี้เป็นเจนะคะ เจทานได้นะคะ แล้วก็ซอสเห็ดหอมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นซอสแทนแทนน้ำมันหอยนะคะ แต่ว่าเป็นเจนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้ก็เจเหมือนกันนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราใส่ในไข่เจียวด้วยเพื่อให้เวลาทอดมันไม่ไม่กระจายนะคะ ก็คือแป้งทอดกรอบนะคะ ตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่คุณนุชจะใส่เพื่อให้ ฟองเต้าหู้ของเราเกาะกัน ดีขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่กระจายนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำไข่เจียวเจกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ ทำไข่เจียวเจนะคะ เราก็จะทำน้ำซอสที่จะใส่ในไข่ในฟองเต้าหู้นะคะ ค่ะ ก็คือเราจะใช้ผงปรุงรสนะคะ ฟ้าไทยรสเห็ดหอมนะคะ อ่า ถ้าถ้าหนึ่งก้อนแบบนี้นะคะ ก็ใช้ประมาณสักเอ่อครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ใช้ซอสเห็ดหอมค่ะ แล้วแต่เราชอบนะคะ เค็มมากเค็มน้อย คุณนุชใช้สักประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ซอส ใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ สักครึ่งหนึ่งก็ได้ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ อันนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กวนๆนะคะ ให้ซอสเข้ากันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ซอสที่จะเอาไป ใส่นะคะ ฟองเต้าหู้นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้มฟองเต้าหู้ค่ะ ก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะเป็นฟองเต้าหู้นะคะ ที่เราแช่น้ำนิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในกระทะเพื่อต้มนะคะ เพื่อให้ฟองเต้าหู้เรานิ่ม นิ่มลงอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เตรียมภาชนะไว้สำหรับกรองนะคะ อันนี้นะคะ ก็คือสมมติถ้าต้มนิ่มแล้วนะคะ เราก็กรองนะคะ ใส่ใส่ในภาชนะแบบนี้นะคะ เพื่อกรองเอาฟองเต้าหู้นะคะ ต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ความแรงของไฟนะคะ แล้วแต่การนำความร้อนของกระทะนะคะ แต่อย่าต้มจนกระทั่งเต้าหู้เละนะคะ เอาให้ยังเป็นชิ้นๆอยู่นะคะ เต้าหู้เริ่มนิ่มลงแล้วนะคะ ค่ะ พยายาม พยายามกระจายเต้าหู้ให้มันไม่เกาะกันนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ค่ะ เพื่อนๆอย่าต้มจนนานเกินไปนะคะ จะทำให้เต้าหู้เราเละนะคะ ก็แค่พอ อ่า เต้าหู้พองๆแบบนี้ค่ะ นิ่มๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกรองเอาน้ำออกนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะที่เราต้มแล้วนะคะ เรากรองเอาน้ำออกค่ะ ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของเต้าหู้ที่กรองเอาน้ำออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้สะเด็ดน้ำสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นหน้าตาของฟองเต้าหู้ที่เราต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ซอสที่เราปรุงรสไว้นะคะ อันนี้ใส่ละละ อ่า โรยลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คลุกนะคะ ให้น้ำซอสเข้าไปในเต้าหู้นะคะ คลุกนะคะ ให้ความเค็มของซอสเข้าไป อยู่กับเต้าหู้นะคะ ทีนี้ถ้าหลายๆท่านนะคะ จะยังไม่ทอดตอนนี้ก็ได้นะคะ จะเก็บแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นจะเป็นเอ่อฟองเต้าหู้ที่คุณนุชแช่เย็นไว้นะคะ เวลาทอดก็สามารถที่จะเอามาทอดได้เลยนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้แล้วก็มาเวลาจะใช้ก็ออกมาเอ่อตั้งข้างนอกสักครู่หนึ่งแล้วก็ทอดได้เลยนะคะ แต่สำหรับท่านที่จะทอดเลยนะคะทำแล้วก็ทอดเลยคุณนุชแนะนำว่าให้ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้ฟองเต้าหู้เนี่ยเอ่อเวลาทอดแล้วเกาะกันนะคะ ก็ใส่ตัวนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะโรยโรยแป้งทอดกรอบนิดนึงนะคะ แล้วก็คลุกนะคะ คลุกให้ฟองเต้าหู้ แป้งทอดกรอบเข้าไปในเนื้อของฟองเต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดฟองเต้าหู้กันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดฟองเต้าหู้กันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ ค่ะ แล้วก็เราเอาฟองเต้าหู้ใส่ลงไปในกระทะค่ะ อันนี้ใส่ไปใหม่ๆก็อย่าเพิ่งไปกลับนะคะ ให้ด้านล่างของฟองเต้าหู้เรากลายเป็นสีเหลืองอ่อนก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ ถึงจะกลับนะคะ ค่ะ ช่วงที่ระหว่างรอด้านล่างนะคะ เป็นสีเหลืองๆนะคะ อ่า ข้างล่างให้เป็นสีเหลืองก่อนนะคะ คุณนุชก็ใส่ อ่า ชะอมลงไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้วางไว้ด้านบนของไข่ อ่า ฟองเต้าหู้นะคะ ใครชอบมากก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ ชะอมนะคะ ใส่ไว้ด้านบนค่ะ แล้วก็พยายามแผ่ให้ เอ่อ ให้กระจายกระจายทั่วไปนะคะ ค่ะ ค่ะ ด้านล่างก็เริ่มที่จะ ที่จะเซตตัวแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าท่านไหนสะดวกนะคะ จะใช้แบบเทคนิคแบบโยนก็ได้นะคะ แต่คุณนุชทำไม่สะดวกค่ะ คุณนุชขอใช้ ใช้ไม้นี่กลับเอานะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยหน่อย แต่ก็ปลอดภัยกว่าค่ะ ค่ะ ด้านล่างน่าจะ ด้านล่างน่าจะโอเคละ ค่ะ ขอกลับด้านนะคะ กลับด้านค่ะ ค่ะ ไฟแรงไปลดลงนิดนึงค่ะ ได้ได้กลิ่นหอมของชะอมด้วยค่ะ ค่ะ น่าจะสุกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้เลยค่ะ อันนี้ลองกลับด้านอีกทีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราคุณนุชตักขึ้นนะคะ ค่ะ ก็เอาใส่ในที่กรองน้ำมันนะคะ นี่จะเป็นไข่เจียวแบบฟองเต้าหู้นะคะ เป็นเจนะคะ ใส่ใส่ชะอมนะคะ ทานกับซอสต่างๆ หรือว่า ซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลืองได้เลยค่ะ หรือซีอิ๊วก็ได้ค่ะ ไข่เจียวฟองเต้าหู้ค่ะ นะคะ นี่นะคะ ไข่เจียวชะอมค่ะ เป็นมังสวิรัติค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ